หลังจากที่รถคันนี้ ได้แปลงพลัง อี ที เก้าสิบห้า เป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบห้า และมีการเพิ่มน้ำหนักของ ล้อช่วยแรงเข้าไป จึงทำให้รถคันนี้ มีพละกำลังเกินตัว ใช้งานเกินแรง แบบไม่บรรยะบรรยัง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดันดิน การขนฟาง การไถนานะครับ ที่หนักที่สุดก็คือ การไถนาดินเหนียวนะครับ จะดูว่ามันแข็งขนาดไหน นะครับ ขนาดใช้ผานจานหมุนนี่ ไถไม่เข้าเลยนะครับ ถ้ากดหางลงแรงๆนี่ รถก็ดันไปไม่ได้ จึงได้ใช้วิธีปรับเปลี่ยนเป็นผานหัวหมู รู้สึกว่าไถได้ รถก็เดินได้ ตามปกตินะครับ ก็ไถไปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่ารถมันไถได้ รถมันมีแรง ก็ไถไปเรื่อยๆ ในที่สุด ก็ต้องพบกับจุดจบ นะครับ รถแรงๆนี่ มาดูซิว่าจุดจบจะเป็นยังไง ไถมาดีๆ เพลาขาดนะครับ เพลาส่งกำลัง จากเครื่องยนต์ไปยังระบบขับเคลื่อน ทำด้วยเหล็กขนาด ยี่สิบห้า มิล หรือ หนึ่ง นิ้ว ผมไม่ได้คาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เหล็กก็ออกใหญ่ ทำไมมันขาดได้ รถก็เคลื่อนที่ไม่ได้ อย่างนี้มันต้อง เอารถมาลากเข้าอู่นะครับ ดีที่มีอู่ส่วนตัว นะครับ ก็อยู่ที่เถียงนานี่แหละครับ ก็จะนำรถมาลากเข้าอู่ แล้วก็จัดการชุบชีวิตกลับขึ้นมาใหม่ ไม่มีปัญหาครับ